สวัสดีครับ ไม่ค่อยได้ออกสื่อ วันนี้พะเยา 14 องศา เสียงแห้งเลยนะครับ หนาวสุดๆ ควันออกปาก 14 องศานะครับวันนี้ คิดถึงทุกคน ไม่ได้ออกสื่อนานนะครับ ไม่ค่อยไลฟ์สด ไม่ได้ไลฟ์เลยนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ค่อยว่ากัน งานเยอะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ รถไฟไทย เช้าๆนะครับ 14 องศาวันนี้ พามาชมบรรยากาศ แถวไซต์งานครับ ไซต์งาน RB 151 พามาชมบรรยากาศ 14 องศานะครับวันนี้ 14 องศา บรรยากาศเช้าๆนะครับ ก่อนจะเข้าไปหน้างาน RB 151 นะครับ อยู่ติดพอดี ใกล้บ้านพักน้องๆครับ ก่อนจะเข้าไปหน้างานก็มาเก็บภาพบรรยากาศหมอกเช้าๆนะครับ ข้ามป่าสักไปนี่ก็เป็น RB 151 นะครับ ข้ามป่าสักนี่ไปก็เป็นทางรถไฟแหละ เราอยู่ขอบทางรถไฟนะครับ ไม่ได้เข้าไป รถไฟไทยเรา ก็นำเสนอ คลิปสบายๆตอนเช้าๆยังไม่ได้เข้าหน้างานครับเก็บบรรยากาศ อันสบายตาชุ่มฉ่ำ สายหมอก ครับ เก็บ บรรยากาศเช้าๆไปฝาก เพื่อนๆแฟนเพจ FC ของรถไฟไทยครับ เป็นการพามา ชมวิวบรรยากาศ ยามเช้าๆครับพาเข้าสวนบ้าง นะครับ ช่องรถไฟไทย ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา สนับสนุนนะครับ สนับสนุนแล้วก็ เป็น อะไร support ครับช่องรถไฟไทย เพิ่งเติบโตได้สัก3 เดือน เพื่อนเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาติดตามเข้ามากด Subscribe ให้ 1,400 กว่า Subscribe แล้ว ก็ถือว่า เพื่อนๆให้การสนับสนุนแอดมินนะครับ แอดมินก็พยายามนำเสนอ วิวบ้างบรรยากาศบ้าง แต่จะเน้นไปในทาง สร้างทางรถไฟนะครับ พอมี บรรยากาศดีๆก็เก็บเกี่ยวมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน เช้านี้ 14 องศานะครับ เราอยู่กันที่ RB 151 ครับ ยังไม่ได้เข้าหน้างาน แต่พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหมอกเช้าๆก่อนจะเข้าหน้างานนะครับ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ขอบพระคุณเพื่อนๆที่สนับสนุน แล้วเราไปเจอกัน ที่นู่นเลยครับ เราไปเจอกันที่ RB 1223 2223 ไปที่งาวเลยนะครับเราจะข้ามมาที่งาวเลย ไปก่อนนะครับขอบพระคุณ เพื่อนๆที่ให้กำลังใจ ขอบพระคุณ Subscribe ที่ติดตาม น้ำใจไมตรี ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ แอดมินก็พยายามนำเสนอคลิปที่มีสาระมีประโยชน์ให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ